นี่จะย้อนแสงนิดหนึ่งนะคะสี
สีสีแดง ยิงลูกนี้ เรียบร้อยครับ
เรียบร้อย
สามประตูต่อสามนะครับน้องนำโชค นำโชค สามประตูต่อสามต่อไปครับความหวังของหมู่บ้าน น้องบัวบานครับผมนะ อ่าสามประตูต่อสามน้องบัวบานได้ยิงเข้า
วานเตะไม่เคยเข้าเลย เตะเข้าไหมเนี่ย
นำนะครับ สี่ประตูต่อสามนะครับถ้ายิงเข้านะครับ บัวบาน ยิงลูกนี้ ไม่เข้านะครับผมโอ้โห
บัว
เอา
บัวไม่เข้าเลยนะบัว
อ้าวสูตรโค้ชครับถ้ายิงเข้าขึ้นนำเลยครับตอนนี้ยังสามประตูอยู่ครับสามประตูต่อสามครับสองทีมครับโค้ชชนะจักรนะครับกับสูตรโค้ชของเราครับน้ำค้างครับยิงเข้า นำเลยนะครับผม มีโอกาสชนะด้วย หนึ่งสองน้ำค้างเบอร์สี่ครับขาหน้าไม่เอาขายิงลูกนี้ครับปั่นใส่ไป
เข้าเข้า
โอ้โหเอาครับ มาแล้วครับคะแนนนำนะครับมาอยู่ที่
เข้า
สีเหลืองแล้ว จากทีมพัฒนาจากช้างนะครับผมนะ น้องทองแท่งครับถ้ายิงเข้านำเลย ถ้ายิงเข้านำเลยนะครับ แล้วก็มีโอกาสชนะด้วย เบอร์สี่ยิงลูกนี้
โอ้ไม่เข้าครับ
โอ้โห ยังจบ ออกไป นะ สี่สามเลยนะครับ
อืม
น้องดาวครับความหวังของหมู่บ้าน
ดาวมงคล
ถ้ายิงเข้าเสมอเอาเสมอไว้ก่อนเอาสี่ประตูต่อสี่ไหมหรือว่าจะอยู่ที่ สามต่อหนึ่งสามต่อสี่เอา ดาวมงคลดาวมงคลดาวมงคลดาว
โอ้
ดาวไม่ได้
เอ๊ะ
ไม่เข้านะครับผมโอ้เอา ต่อไปน้องทองคำแล้วนะครับถ้ายิงเข้า ห้าประตูเลยนะ โอกาสชนะสูง นักกีฬาจะหมดแล้ว ทองคำครับผม ถ้ายิงเข้าได้ห้าประตูครับ ทองคำครับความหวังของ โครงการ นักยิงเข้าครับเบอร์แปดครับ เบอร์แปดทองคำช้างแฝดคู่แรกของโลกครับ ทองคำครับทองคำครับ ยิงลูกนี้โอ้
ไม่เข้า
ย สี่ต่อสี่ใช่ไหม
แม่ อืม
เป็นสี่ต่อสี่หมด สี่ต่อสี่ครับเมื่อกี้อ๋อโอเคครับรายการปิดแล้วสี่ประตูต่อสี่ ถ้าสีฟ้ายิงเข้า ได้ห้าประตู โอเคโอเคครับผมอ่ะสีฟ้าครับความหวังของโครงการอาร์เฟนเวิลด์ ยิงเข้าได้ห้าประตู ยิงลูกนี้
โอ้ชนคาน
ยังไม่เข้าอีกครับ หมดหรือยัง เอาครับต่อไปก็จะเป็นผู้รักษาประตูแล้วครับ นักเตะหมดแล้วต่อไป คู่สุดท้ายแล้วครับผมเชือกไหนยิงเข้ามีโอกาสชนะ สีเหลืองครับโค้ชอาณาจักรช้างครับความหวังของวงการครับ สุพงษ์น้อง ยอดทองครับ ตอนนี้สี่ประตูต่อสี่ครับยิงเข้าห้าประตูโอกาสชนะอยู่ที่ ยอดทองแล้วนะครับ ยิงลูกนี้
เข้านะคะทุกคน
เอาต่อไป ถ้าเข้าเสมอ ถ้าไม่เข้า แพ้นะครับผม ห้าประตูต่อสี่ครับ จบแล้วจบเลยไม่มีการแก้ตัวครับ สุพจน์ครับ ขอให้เสมอ สุพจน์ครับเชือกเดียวแล้ว ยิงลูกนี้ครับโอ้ ประตูพังด้วยครับโอ้ เสมอครับผมห้าประตูต่อห้าครับขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาของเราด้วยครับ ขอบคุณครับผมครับก็สำหรับรายการแข่งขันกีฬานะครับ
เสมอนะทุกคน
งานช้างมหกรรมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ประจำวันนี้ สรุปสกอร์นะครับห้าประตูต่อห้าครับการเตะลูกโทษครับผมปรบมือให้กับนักกีฬาอีกครั้งครับ ขอบคุณครับ
แล้วนะทุกคน อืม เดี๋ยวเราเก็บไฮไลท์ให้ชมนะคะทุกคนเนาะ